คำใหญ่ ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ตับสด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู้ขู่สู่คนมาพอกับสไตล์คือเก่าพี่น้องจ้ามื้อนี้สไตล์พาพี่พาน้องเฮาไปกินอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องก้อยขมพี่น้องจ้าก้อยขมใส่ตับ คำไงตะสวดแล้วน้องวันนี้บ่ไง เฮ็ดหลายหลายพี่น้องอัน เฮ็ดแล้วอัน สิเอาเข้าตู้เย็นไว้ มื้อใดบ่ได้เฮ็ดคลิปก็เอามากินนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิตักใส่ ตับสดๆพี่น้อง โอ้ย แดง แดงดีสีบ่ตกอีหลี พี่น้องพอกันเนาะ เหลือเอาไว้คั่ว อืมข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย หัวกระสุกเด้อ กินกับสะตอเด้อพี่น้องเด้อ สะตอ มะเขือบักถั่ว ผัก มามาพี่น้องแซ่บๆ อืมว่า คำแรกแหกมันตับก่อนเนาะ คำใหญ่ ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ตับสด อืม หวานจ่วยๆ ใบบัวบกพี่น้อง อืม มันหยาบเลย อืม อืม หันทองหวาดไปนะ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ เด็กน้อยเบิ่งอยู่กะ กินสุกดีกว่าเด้ออีหล่าเด้อ ลูกๆหลานๆ ไฟเตือน แม่ตายกินโดนแล้วเนี่ย กินโดนแล้วกินดิบได้อะ เนา ปั้นข้าวแน่นๆเด้อกินข้าวเหนียว ข้าวสั่นเขามันสิเหนื่อย กินนำกันหลายคนนี่ข้าวเหนื่อย ลงถ้วยอาหารนี่บ่เป็นท่า อืม มันสิเฮ็ดให้ผู้อื่นเพิ่น ขี้เกียจได้เนาะพี่น้องรังเกียจ ผักกาดหินพี่น้อง อืม ผักกาดหินใหญ่ เห็นเพิ่นนิยมเอาไปคั้นส้มผัก แซ่บ ตับมันสร้างหวานค่ะ เขาก็ไปรับโซอีมาจากโรงเรียนว่าไงคะคนสวย มาสวัสดีป้าๆนะแบบลงมา แล้วนั่นมา
Mm.
คุณผมไหมคะ
Mm.
ไม่เอา
Mm. Mm.
เรามาสวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
มานั่งเนี่ยมานั่งเนี่ย
Hey, yeah. สวัสดีค่ะ
<laughs> เอานั่งนี่มานั่งนี่เหรอลูกซิดดาวเลยนะ
No. No.
ไปไหน
I'm gonna snack. Wait, Joey. Joey.
โหเสือ
Joey. No.
ไปไหน
No.
ไปไหน
Oh, Joey. Oh, Joey. No. Joey. Oh, Joey. I babies. No, Kimmy, no.
เล่นสองคน
No, you toilet.
ซอยตำบางๆนะครับขมขมดีขนาดสดเลยอืมเข้าเข้าอืม
Yeah. Babies.
แต่มันหวานเลย บอกข้าวเลยพี่น้องนะ อืม ลาบกับสะตอเข้ากันนะพี่น้อง อืม เขาทา ซื้อมาโลนึงพี่น้องอืม ก้อยเบิดเลย ใส่ใส่กล่องไว้ ใส่สองฟีตไว้ก็ได้ อืม เดี๋ยวกินน้ำลายก็มาขั่ว ออกมาละลายน้ำแข็งแล้วก็ขั่ว อืม อืม ใบบัวบกแซ่บอยู่พี่น้อง เราบ่อยากกินกลางมัน กลางมันมันเหนียว ไปเก็บอยู่สวนสาธารณะเลย งามงาม เก็บมาแต่พอกินอ่ะ อืม เก่งคักเก่งนะ อ๋อ ของมัก บ่มีพลาดพี่น้อง คนนะ <laughs> น้ำลำไย โอ้ยของมันต้องมีได้พี่น้อง ค่อยลอง <laughs> บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง ว่าแต่มากินพอดีนะ ขนาดซ่าก็ยัง อืม อนุมัติแล้ว ภาษาหยังเราเบียร์นะพี่น้อง กินแต่พอดีเฮ็ดแต่พอดีอิหยังก็มีประโยชน์เบิดแหละพี่น้องเอ้ยบ่ว่าเหล้าบ่ว่าเบียร์บ่ว่าไวน์กินให้มันเป็นยามันก็เป็นยากินให้มันเป็นพิษมันก็เป็นพิษเด้อพี่น้องเด้อกินหลายบ่ดีกินพอดีพอดีนะพี่น้องเนาะ พอประมาณไปแล้วพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสไตล์ขอให้มีความสุขหลายๆรักษาสุขภาพสุขุสุขคนถ้าพบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า